วันนี้เด็กหนุ่มคนนี้อายุแค่เพียง 32 ปี แต่เขาสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีมูลค่าธุรกิจเป็นร้อยล้านได้แล้วประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจตอนอายุ 27 มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จากคนแบบนี้ ใครก็ได้ไม่เฉพาะคนเนี้ย พอเรียนรู้ปั๊บก็ได้สิ่งใหม่มา พอเรียนรู้ปั๊บก็ได้สิ่งใหม่มา แต่ยุคปัจจุบันท่านต้องเรียนรู้กับบุคคลที่ประสบความสำเร็จที่อายุน้อยๆ เพราะเขามองเห็นโลกใหม่ เราอยู่ในโลกมา 40-50 ปีแล้ว เราก็มองเห็นโลกใบเก่า อย่างวันนี้ผมก็โพสต์ออกไปว่า ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จ เราต้องออกจากคนเดิม ตัวตนที่เราเป็นอยู่นี่แหละ เพราะว่าอะไรครับ ตัวตนของเราที่ผ่านมาถามว่าสำเร็จไหม เพราะเรายังถามหาความสำเร็จอยู่เลย เรายังเป็นหนี้อยู่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการหมดหนี้ เราต้องลาออกจากไอ้คนเดิมที่มันเป็นหนี้อะแล้วทำยังไงอะสมมุติวันนี้เราตกงานยังมีหนี้อยู่ ที่ปรึกษาทางด้านการเงินไม่ว่าครูโค้ชที่เกี่ยวกับเรื่องทางด้านการ